ใส่หนูใส่บ่วง
คือสิมีความสุขนั่นเองเนาะ
โอ้ยซิวแท้
แต่พูดถึงว่า สุดท้ายเห็นว่าขนาดมีโควิดหมองเที่ยวหมองยังปิดโลกเขาก็บ่ได้ว่าเขาต้องโหยหามันเนี่ย
อยู่สี่แยกมันตั้งแต่เกิดจนฮอด
มันต้องเปลี่ยนบ้าง
30 กว่าปีเอา
ตัวก็ได้ไปอยู่กรุงเทพอยู่
เออ แต่ว่า
คือเขาไปอยู่ชลบุรีเหรอเขายังรู้สึกว่ากูคือถึงแล้วแต่กูเปลี่ยน
ก็เลยได้มาอยู่นี่โอ้
คือนี่แหละมันคือบั้นปลายเขาว่า
ความสุขที่แท้จริง
แม่นบ่
คือธรรมชาติ
คือตัวจนเขาจะว่าน้ำแล้ว <laughs> กินสมองก็
ดีนะครับ
แมน
ถึงจะได้เมียเฒ่าแต่ก็เล่าชัดละ
ไปจากวะว่าทำที่เป็นหญ้า ลงไปหญ้าลงไปเลย
หน้าบ้านนี่นี่บ่ได้ดำ
เล่นมุกแล้วต้องได้ขำนี่แบบตัวพ่อ
หันมีการประกวดกัน
เขาเรียกว่าอะไรดีครับเขาเรียกว่า ห้าง <laughs> ให้มารีวิวให้ของตัวดีละ ใครที่ยังไม่เคยรู้จักโอ่งแดงนี่นะครับโอ่งแดงหาดูยากได้ที่ครับผมเดี๋ยวเราจะมีเมนูอะไรนะครับคุณเองวันนี้